ความสดใสฟุ้งห้องอัดสุดๆ ค่ะ เมื่อสามสาววง Blyss ลิซ่า แคนดี้ นีญ่าได้รับหน้าที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรก กับ Play Park รักไม่คาดฝัน เพลงรู้กันในใจ เนื้อหาเพลงสุดโรแมนติก บวกกับเสียงร้องของแต่ละคนที่มีเสน่ห์แตกต่างกันทำให้ท่อนฮุกเพลงนี้เป็นลายประสานที่ละมุนสุดๆ สื่ออารมณ์ของลิลินกับอิงอิงแบบ100%ปักหมุดรอฟังกันได้เลยค่ะ
บอกเลยว่าเป็นเพลงที่น่ารักโรแมนติกมากๆ ใครฟังก็ต้องตกหลุมรักค่ะโดยเฉพาะท่อนฮุกเลยร้องรวมกัน 3 คนค่ะ
มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักระหว่างสองคนที่เก็บไว้กันอยู่แค่นี้ รู้กันแค่สองคนพอเป็นความลับระหว่างพวกเราสองคน ก็จะเป็นเพลงแทนตัวละครลิลลินในเนื้อเรื่องนะคะ
โดยรวมนิยาก็พยายามแบบว่าอยากสื่ออารมณ์ให้ทุกคนสามารถแบบว่า relate สามารถอินได้ด้วยค่ะ หน้าของพี่แทนกับพี่ยะหนูร้องไปเห็นไปเลยค่ะ
ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ รู้กันในใจ No Status ค่ะ เป็นเพลงที่เล่าเกี่ยวกับความลับที่ตะโกนความรักออกมาได้ดังมากเลยค่ะ